สวัสดีค่ะ พบกับปูเป้คิทเช่นนะคะ วันนี้ปูมากินขนมจีนน้ำยาป่านะคะ ซึ่งเป็นน้ำยาปลาทูนะคะ ปูทำเสร็จแล้วเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ วันนี้ก็คือวุ่นทั้งวันเช้าเที่ยง แล้วก็มาตอนนี้บ่ายแล้วบ่ายจะบ่าย 3แล้วค่ะ ก็เพิ่งได้ทำอาหารยังไม่ได้ทานข้าวตั้งแต่เช้าเพราะว่าไปทำธุรกรรมที่ธนาคารอะไรต่างๆมานะคะ วุ่นมากๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะปูเพิ่งทำขนมจีนเสร็จ นี่ค่ะน้ำยาขนมจีน ปูซื้อนี่มานะคะ ซื้อเป็นลูกชิ้นปลาของแต้จิ๋วนะคะ มาที่อยู่ในเทสโก้แล้วก็อยู่ขายที่มีขายที่เซเว่นนะคะ แล้วก็เป็นน้ำยาปลาทูอันนี้ปูใช้ปลาทู3ตัว มีขิงมีกระชายเป็นกระชายแล้วก็ขิงนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูด ขิงกระชายทุกอย่างนำมาจากบ้านสวนนะคะปลูกที่บ้านสวน แล้วก็ขิงจากที่ไร่ มีหอมมีพริกนะคะ น่าทานมากค่ะดูค่ะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆแล้วก็ปูก็ซื้อนี่มา วันนี้ไม่ใช่เส้นขนมจีนเป็นเส้นขนมจีนที่บีบแล้วก็บีบไว้แล้วนะคะ บีบวันต่อวันนั่นแหละค่ะเขาก็จะจับเป็นจับแล้วก็ทำเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ปูซื้อมา40 บาทนะคะ ได้เยอะเอ้ย20 บาท <laughs> 20 บาทคือได้เยอะมากดูค่ะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ทานคู่กับผัก ผักปูก็เป็นผักที่ซื้อประจำมีชะอม ตัวนี้เป็นโหระพากลิ่นดีมาก เป็นโหระพาชาวบ้านนะคะ ไม่ได้มียามีอะไร แล้วก็ปูซื้อมา ถึงใบมันจะออกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปูก็มันยังอร่อยนะคะ ทานได้ แล้วก็มีสลัด นี่ก็เป็นสลัดไฮโดรของเป็นอาจารย์ที่เขาเกษียณนะคะ เขาปลูกกินเอง แล้วเขาก็มาขายวันละถุง2ถุงนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้นะคะ แล้วก็มีถั่ว ที่เพื่อนให้มาก็ยังเหลืออยู่นี่นะคะ แล้วก็มีกุ้ยช่าย ตอนนี้ปูใช้ทำกิมจินะคะ เวลาปูทำกิมจิ แล้วก็ผักชีลาว มีแตงกวา ตัวนี้ค่ะ ผัก ถ้าเป็นคนชอบทานผักนะคะ ก็เลยต้องทำเมนูขนมจีนนะ แบบมันกินผักแล้วมันอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ พูดถึงว่ากิมจินะคะ ปูก็ทำกิมจิขายมา3 ปีแล้วนะคะ3 ปีกว่าแล้ว ปูเพิ่งมาหยุดช่วงโควิดระลอกใหม่ระลอกเนี้ย รอบเนี้ยคือมันเยอะ แล้วก็ปูไม่สามารถที่จะ ไปเดินทางไปซื้อผักหรือว่าไปเข้าไปในห้างบ่อยๆนะคะ ปูต้อง save ตัวปูเอง ปูก็เลยหยุดก่อน ปูทำกิมจิ แต่ว่าปูก็ทำกิมจิไว้ทานเอง อยู่ช่วงนี้มีคนมาขอซื้อ แต่ปูก็ยังไม่ได้ขายเพราะว่ามันไม่ได้เยอะนะคะ อันนี้เหลือนิดนึง ที่จริงก็ทำเยอะ ตัวนี้เป็นกิมจิ ขิงอ่อนดอกกิมจินะคะ ดูค่ะ ตัวนี้เป็นขิงอ่อนกิมจิ อันนี้ปูทำเอง ปูจะมากินกับขนมจีนวันนี้ อันนี้คือเป็นการดองที่ดองน่าจะประมาณเกือบ2 เดือนแล้วค่ะตัวเนี้ย ตัวนี้ทานมาตลอดนะคะ เหลือแค่นี้ค่ะ เป็นขิงอ่อนนะคะ กิมจิขิงอ่อน ตัวนี้ปูทำเอง ถ้าทุกคนหาก็จะมี search เข้าไปก็จะเป็นกิมจิ by pupea kitchen นะคะ ซึ่งปูก็หยุดทำไปก่อนช่วงนี้ คืออยากทำตอนไหนก็ได้นะคะ มีลูกค้าสั่งเรื่อยๆนะคะ แต่ช่วงนี้ก็คืองดนะคะ งดก่อน ตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปูขายเอง <laughs> แชมพูกับครีมนวด ยังเมื่อวานยังแกะกล่องมา ยังไม่ได้แกะกล่อง แล้วก็มีคนมารับที่บ้านไปด้วยนะคะ มีลูกค้าที่สั่งไว้ เป็นแบรนด์นะคะ ตอนนี้เป็นแบรนด์ของดรซาโลที่ปูขาย ก็ไม่ได้ขายแบบว่า ยังไม่ได้ขายแบบจริงๆจังๆนะคะ ก็คือทำเป็นธุรกิจสำรองไว้ตอนว่างตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นงานเสริมนะคะ ตอนนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ปูต้องทาน นี่อีสานทางนี้จะรู้ไหมเอ่ย เขาเรียกกันว่าส้มโคะเคะนะคะ ตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นการดอง เป็นการดอง เป็นขาหรือว่าพวกขาหมู พวกขาวัวอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะดองแล้วก็ให้มันออกเปรี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้จะทานกับขนมจีนอร่อยมากค่ะ เรามาทานกันเลยนะคะ เดี๋ยวปูจะเอาขนมจีนใส่นี้ก่อนแรกเอาแค่นี้ก่อนนะคะ นี่ใส่แค่นี้ก่อน ก็จะตักน้ำราด เอาแบบน้ำฉ่ำๆเลยนะคะ ถ้าทำเองน้ำต้องฉ่ำค่ะ น่าทานมากค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วปูก็จะใส่กิมจิ ตอนนี้ปูก็จะใส่กิมจิลงไป กิมจิขิงนะคะ อ่ะ ช้อนปูหมดละ ได้ส้อมจ้ะ คือเราจะไม่ใช้ช้อนที่ตักอย่างอื่นไปตักนะคะ เราต้องรักษาแบบให้มันอยู่ เขาเรียกว่ากันพวกกันบูดกันอย่างอื่นนะคะ คือปูต้องเปลี่ยนช้อนตลอดเวลาตักกิมจิ นี่ค่ะ น่าทานมากกับทานกับผัก แล้วมาทานด้วยกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ